เยลลี่ ผมพาพี่มาอยู่ด้วยนะ
พี่มัด
คุณเคยอยู่บ้านกับพี่สามีไหม ฉันหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ดี
นี่แกต้องทำแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
อืม ทำไมอ่ะพี่
ถ้าฉันไม่มาอยู่ด้วยเนี่ย ฉันก็คงไม่รู้นะว่าแกจะต้องลำบากขนาดนี้
ลำบากยังไงอ่ะพี่ ผมกับเยลลี่เนี่ยเราก็แบ่งหน้าที่กันทำแบบนี้มาตลอด ผมก็ว่ามันไม่ได้ลำบากอะไรนะ
แกโดนเมียล้างสมองปะเนี่ยเฟรม ฉันจะบอกให้นะ แกอะออกไปทำงานข้างนอกกลับมาก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ยังต้องมาล้างจานงกงกงกอยู่เนี่ย ทั้งๆที่มันเป็นหน้าที่ของเมียแกนู่น ที่ฉันบอกอะเพราะฉันเป็นห่วงแกนะเฟรม ฉันไม่อยากให้แกต้องมาลำบากอะไรขนาดนี้
แต่ว่า
ช่างเถอะ ยังไงฉันก็เป็นแค่คนนอกอยู่ดี แกก็กลับไปคิดเองละกัน ฝากด้วยนะ
พี่มัด ฉันฝากลูกแป๊บนึงได้ไหมพี่ ฉันจะออกไปซื้อของข้างนอกไปไม่นานหรอก
โอ้ย ลูกแกแกก็ดูเองสิ น่ารำคาญ อุ้ยหล่อ น่าอำเวอร์ เยลลี่เอาไปแน่เลย เยลลี่ แกเอาลิปของฉันไปปะ
เปล่านะพี่
จะไม่เอาไปได้ยังไง ก็สีลิปที่ปากของแกมันเหมือนลิปสติกของฉันไง
เออ
มาเลยนะ
คืออะไรของพี่ฉันบอกพี่แล้วไงว่าฉันไม่ได้เอาไป
จะไม่ได้เอาไปได้ยังไง ก็สีลิปที่แกใช้อะมันสีเดียวกับสีลิปสติกของฉันไง
ทะเลาะอะไรกัน
เฟม ก็เมียของแกนะสิ เอาลิปสติกของพี่ไปใช้ แล้วก็มาบอกว่าไม่ได้เอาไปอ่ะ พอพี่ถามอ่ะ ก็มาขึ้นเสียงใส่พี่
มันไม่ใช่แบบนั้นนะเฟรม
คนทำผิดที่ไหนจะยอมรับผิดล่ะ ว่าไหม เนี่ยดูเลย แกดู ลิปสีเดียวกันเป๊ะเลย พี่จะโกหกน้องชายตัวเองทำไมล่ะ
เรื่องแค่นี้เอง ทำไมต้องทะเลาะกันเสียงดังขนาดนี้ด้วย เยลลี่ คุณเอาลิปคืนพี่มันเข้าไปเถอะนะ ลิปแค่แท่งเดียวเนี่ย เดี๋ยวผมซื้อให้คุณใหม่ก็ได้
แทงไหม ไหนๆเยลลี่ก็เอาลิปของพี่ไปใช้แล้วอะโดนน้ำลายไปแล้วก็เอาไปเถอะ ส่วนลิปแท่งใหม่อะแกซื้อให้พี่ก็ได้นะ แต่ว่า พี่ต้องใช้ตอนนี้ด้วยสิ เอิม ค่าลิฟต์ห้าพัน ถือไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวพี่แวะไปซื้อเองนะเฟรมขอบใจมากน้องชาย
เฟรม ถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ให้พี่สาวคุณไปอยู่ที่อื่น เราหย่ากัน
เฟรมพี่ขอโทษนะที่ทำให้แกสองคนต้องทะเลาะกันน่ะต่อไปอ่ะพี่จะไม่ทำให้พวกแกทั้งสองคนต้องลำบากใจอีกแล้ว
ไม่เลยพี่ เรื่องนี้พี่ไม่ได้ผิดเลยครับ
เข้าข้างกันเข้าไป ถ้าจะขนาดเนี้ย ไม่ขนข้าวขนของออกไปอยู่ด้วยกันเลยอะ
นี่เยลลี่ คุณพูดเกินไปแล้วนะ
ฉันพูดเกินไปตรงไหน ฉันพูดความจริงทั้งนั้น
ผมก็แค่เชื่อฟังพี่เหมือนที่ผมเคยทำมาตลอด แล้วอีกอย่าง การที่ผมเชื่อฟังพี่สาวแท้ๆของผมเนี่ย มันผิดตรงไหนหรอเยลลี่
มันก็ไม่ผิดตรงไหนหรอกนะ แต่มันผิดตรงที่ตั้งแต่ที่คุณพาพี่สาวคุณมาอยู่ที่นี่ คุณก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ฉันทำอะไรฉันก็ผิดไปหมดซะทุกอย่าง โทษฉันซะทุกอย่าง ทั้งๆที่แต่ก่อนคุณไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ
คุณเองอะไรที่คิดมาก คุณทำให้เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะคุณไม่ชอบพี่ผม คุณอคติกับพี่ผมไง
ฉันไม่ได้อคติอะไรทั้งนั้น แต่คุณยอมให้พี่สาวคุณบงการทุกอย่างในบ้านหลังนี้มันใช่หรอ ถ้าคุณไม่ไล่พี่สาวคุณให้ไปอยู่ที่อื่น ฉันกับลูกจะเป็นคนไปเอง
เอออะไรก็จะไป เออ อยากไปมากก็ไปเลย แล้วผมก็จะคอยดู ว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหนเชียว
ไม่เอานะเฟรม พวกแกสองคนอ่ะอย่าทะเลาะกันเลยนะ
ไม่เลยพี่ เรื่องนี้พี่ไม่ได้ผิด พี่ไม่ต้องเดือดร้อนเลยนะครับ ส่วนคุณ รีบเก็บข้าวของรีบออกไปได้ละ ผมเบื่อขี้หน้าคุณเต็มทนแล้ว
ไม่เอานะเฟรมแกอย่าไล่เมียแกเลยนะพี่อ่ะเป็นคนนอกมาใส่แกอยู่เดี๋ยวพี่เป็นคนไปเอง
ไม่นะพี่ ถ้าพี่ไปเนี่ยพี่จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวพี่ไปหาเช่าห้องถูกๆอยู่ก็ได้
แล้ว พี่อยู่ได้เหรอ
อยู่ได้สบายมาก
งั้นพี่ก็ไปตอนนี้เลยนะคะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ผมรู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วนะพี่มัด
ถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ให้พี่สาวคุณไปอยู่ที่อื่น เราหย่ากัน
เฮ้ยคุณ คุณ เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณ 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 คุยกันก่อนดิ นี่คุณ เรื่องแค่นี้เราถึงต้องหย่ากันเนี่ยเหรอ ผมว่า มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันดิ ปรับความเข้าใจกันเหมือนทุกครั้งไงเยลลี่
แล้วถ้าฉันบอกว่าพี่สาวคุณร้ายแค่ไหน คุณจะเชื่อใช่ไหม เห็นไหม คุณก็เชื่อแต่คำพูดพี่สาวคุณอยู่นั่น
มันไม่ใช่แบบนั้นเยลลี่
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันแบบไหน มันก็เป็นแบบนี้มาตลอด คุณรักพี่สาวคุณ ฉันแตะต้องอะไรพี่สาวคุณไม่ได้เลย ฉันทำอะไร ฉันก็ผิดไปหมดซะทุกอย่าง คุณไม่เคยปกป้องฉันเลย คุณยอมแต่พี่คุณอยู่นั่น
อ่าอ่า งั้นคุณว่ามาว่าพี่มัดเขาเป็นคนยังไง พี่มัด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 เดี๋ยว ผมฝากลูกไว้นะพี่ ปวดขี้อ่ะ ฝากหน่อยนะพี่
ได้ได้ ฉันชอบเด็ก เงียบ เงียบเดี๋ยวนี้ เงียบ แบรนด์เนมทั้งนั้นเลย งานนี้รวยเละละมัดเว้ย แน่งานนี้ เออกำลังออกไปแล้วเนี่ย รอแป๊บไม่ได้เหรอ เยลลี่ แกเอาลิปของฉันไปปะ คืนมาเลยนะ
คืออะไรของพี่ฉันบอกพี่แล้วไงว่าฉันไม่ได้เอาไป
ไม่ได้เอาไปได้ยังไงก็สีลิปที่แกใช้อะมันสีเดียวกับสีลิปสติกของฉันไง
นี่ยังไม่รวมเรื่องที่พี่สาวแต่งเรื่องเอาฉันไปนินทากับเพื่อนข้างบ้านเสียหายนะ
นี่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่มัดเขาจะเป็นคนแบบนี้
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกัน
นี่ คุณเก็บหลักฐานไว้หมดเลยสินะ
ใช่ เพราะว่าฉันรู้ไงว่าคุณจะไม่เชื่อ
ผมขอโทษนะเยลลี่ ที่ผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย ผมนี่มันแย่จริง
คุณไม่ได้แย่หรอก คุณก็แค่รักพี่สาวของคุณมาก ฉันเข้าใจ แต่ฉันก็ต้องรอบคอบไว้ก่อน
ผมขอบคุณนะ ที่คุณทำให้ผมตาสว่างอีกที เออ แล้วนี่เราจะเอายังไงต่อ
ฉันคิดแผนดีๆไว้แล้ว
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะเป็นได้ขนาดนี้ พี่เป่าหูผมมาตลอด แถมไม่พอยังยุยงให้ผมเลิกกับเมียอีกที่ผ่านมาผมดีกับพี่มาตลอดผมคอยช่วยเหลือพี่ตอนที่พี่ลำบาก พี่กลับทำกับผมแบบนี้มันเพื่ออะไรวะพี่
เพราะฉันอิจฉาแกไง ฉันไม่อยากให้แกมีชีวิตที่ดีครอบครัวที่ดี เห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะทำไมทำไมชีวิตฉันต้องตกต่ำแล้วแกต้องได้ดีตลอดแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยเว้ย
เพราะว่าพี่เป็นแบบนี้ไง คอยแต่จะอิจฉาคนอื่น คอยแต่จะหาเรื่องมาทำให้คนอื่นเดือดร้อน จนไม่ได้สนใจทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น เพราะแบบเนี้ยชีวิตพี่ถึงได้ตกต่ำแล้วผัวพี่ถึงได้ทิ้งพี่ไปแบบนี้ไง
นางเยลลี่เพราะแก น้องฉันถึงได้เป็นแบบนี้
พอ นี่ถ้าพี่ยังไม่สำนึกนะ พี่ออกไปจากบ้านผมเลยนะ
ทำกับพี่สาวแท้ๆของตัวเองแบบนี้ จำไว้นะ ชาตินี้แกก็ไม่มีวันได้ดีหรอก
ไป
หลังแต่งงาน ความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไป จงเชื่อใจกันและจับมือกันให้แน่น พอที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เยลลี่ซีรีส์